สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมครับจ่าหนึ่งดับแนวนะครับช่องดับแนว ชาแนล ตั้งแต่เราไปได้หนังสติ๊กมาแล้วครับ อุปกรณ์ก็นี่ครับเตรียมพร้อมที่จะไปแล้ว เมื่อวานไปมาแล้วครับรอบหนึ่งครับได้ปลามาสองตัว เป็นปลา น่าจะปลาช่อนครับปลาช่อนตัวใหญ่ สี่จุดสี่ กิโลครับแล้วก็ ปลาในตัวหนึ่งน่าจะเกือบเกือบโล แต่ว่าไม่ได้คลิปตอนยิงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำคลิปกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูครับปลาที่ได้มาเมื่อวานสองตัว แต่ตัวนี้เดี๋ยวเรามา เตรียมอุปกรณ์นะ ที่ลืมไม่ได้นะครับคือน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศนอก เหมือนกับซ้อมตกนรกเลยครับ อากาศร้อนมาก แล้วก็ แว่นครับ โอเคครับพร้อมครับ ไปกันเลยครับครับพี่น้องอันนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันครับ
อุปกรณ์เราเตรียมอะไรมาบ้างครับพี่
อ่าจะมีนะครับอันนี้ ลอกนะครับ กาดกันมือ เดี๋ยวเราจะประกอบ สายคล้องมือเข้าไปก่อนนะครับ ประกอบสายคล้องมือเข้าไปใน ง่ามหนังสติ๊ก โอเคครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็ลอกนะครับ แล้วก็ ลอกแล้วก็จะประกอบ ใส่กับลูกดอกนะครับ วิธีมัดลูกดอกนะครับ ไม่รู้ครับ มัดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันอยู่ครับ โอเคครับอยู่แล้วครับลูกดอก แล้วก็ ถุงมือครับ เพื่อความปลอดภัย อ่า โอเคครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมพี่
พร้อมครับอ่า ลุยกันเลยครับ ไกลกันไหม มันไกลเกินครับไม่โดนครับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ถือเลย โอ้ไกลเลยปะ นี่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 
โอ้ยเอ็ดตึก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 
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะเฮ้ยอย่าหลุดนะ เฮ้ยอย่าหลุดนะถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เชี่ยอย่าหลุดนะเชี่ยเอาได้พี่เอาได้ไปข้างไปข้างไปข้าง เชี่ยอย่าหลุดนะ เชี่ยไปได้แล้ววะ เฮ้ยทุกคนได้แล้ว
ว้าวเบาแท้
ฮะ ไปแล้วบ่ เรียบร้อย หลุดว่ะ
เบาแท้
หลุดแล้ว โอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้ไหม เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไม่รุดไม่รุดไม่รุดเอาไม้ใกล้เอาไม้ใกล้ เชี่ยทุกคนมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวสิบรุดวะ จับมือเลยจับเอาเลย จับเอา เฮ้ย เฮ้ย ยกมาเบิ้ลนั่นแหละ It's good. Yeah. Come on, come on. ว้า โอ้ Shit. โอ้ ว้า
อืม เหี้ย
เป็นไงครับ
เรียบร้อยครับ
Yeah. What? เอ่อ อืม <laughs> Yeah. Yeah. คนได้นะครับทุกคน
เรียบร้อย
หนึ่งตัว
ไม่ทะลุนะครับ เสียบติดอยู่แค่นี้ครับ
ไหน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 ช่วยสิ
เข้านิดเดียว
ว้าว คนได้แล้ว ภารกิจภารกิจเราสำเร็จครับวันนี้
ตอนแรกนึกว่านึกว่าไม่โดนนะเห็นเก็บหลุดตรงนี้
อืม
ไหนได้มันโดนอีกฝั่งนึงนะ
โอ้
เรียบร้อย
ฮะ
โอเค
ได้ไหมได้ไหม บ่ได้วะ
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยครับ หัก
ลูกดอก
หักไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห เอาละครับจะกลับแล้วครับวันนี้ ได้ปลาตัวเดียวครับวันนี้ ยิงไม่ค่อยโดนนะครับได้ตัวเดียวมาดูผลงานนะครับ ผลงานนะครับ ปลาในหนึ่งตัว ไม่ไหวแล้วครับวันนี้แดดร้อนมากเลย ตัวเดียว เกือบไม่ได้ โอเคครับ จบทริป ของหนังสติ๊กยิงปลาวันที่สองนะครับ ได้มาตัวหนึ่ง เมื่อวานได้สองแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับถ่ายแต่ภาพนิ่งไว้ เพราะว่าเมื่อวานไม่มีตากล้องครับวันนี้มีตากล้องแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว ติดตามรอบต่อไปนะครับว่าจะได้กี่ตัววันนี้ไม่ไหวแล้วครับร้อนมาก ลูกดอกก็ขาดหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ สุดยอดเลยนักทำลายลูกดอก โอเคครับ จานิง ดับแนว ดับแนว ชาแนล ครับ